สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้วันจักรีนะครับซึ่ง เป็นวันที่หก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็มีเรื่องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับบ้านกกอกนิดนึงนะครับ เรื่องที่มีทนายนะครับ แก่ชราคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นทนายที่ ไม่มีงานทำนะครับว่างงาน นะออกมาพูดถึงเรื่องของ อ่า คดีบุกรุกป่าสงวนนะครับผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศว่า คดีบุกรุกป่าสงวนนะครับเป็นคดีที่ทางผมเนี่ยเป็นคนขอโอนคดีจากนะครับสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารมายังกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตส ที่กรุงเทพมหานครนะครับด้วยเหตุว่า คดีนี้นะครับทางสภ.กกตูมนะครับไม่มีพนักงานสอบสวนที่เพียงพอแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของคดีบุกรุกป่าสงวนจึงได้มีการร้องขอให้มีการโอนคดีมาที่ปตสนะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็เริ่มมีการทยอยออกหมายเรียกนะครับตามคลิปวิดีโอนะครับภาพและเสียงที่ปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจนว่าร่วมกับนายชัยพลบุกรุกป่าสงวนในการตัดไม้นะครับทำลายป่านะครับแต่มีทนาย นะครับแก่ชราคนหนึ่งเนี่ยออกมาโวยวายว่าการที่มีการโอนคดีจากนะครับสภ.กกตูมมาปตสเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอันนั้นเป็นเรื่องของคุณคุณจะคิดยังไงก็ช่างผมเห็นคุณเลอะเทอะมาโดยตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่างงานมากนะครับก็ไปเป็นทนายอาสาตามศาลต่างๆจะดีกว่าอย่ามา เล่น YouTube หรือออก Facebook นะครับไร้สาระกฎหมายระบุไว้เลยว่าแม้กระทั่งคุณตัดไม้ต้นเดียวมันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณนะครับทำผิดกฎหมายโดยการแทงคนเนี่ยคุณจะแทงครั้งเดียวหรือแทงหลายครั้งเนี่ยนะครับแทงครั้งเดียวแล้วตายกับแทงหลายครั้งแล้วตายโทษมันก็คือเท่ากันข้อหามก็ข้อหาเดียวกันดังนั้น อยากจะบอกว่าถ้าไม่มีงานการทำอย่าพูดดีกว่านะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยเสื่อมค่าลงทุกวันและทำให้คุณเนี่ยไม่มีราคาค่างวดอะไรนะครับในวงการนักกฎหมายนะครับ การกระทำผิดกฎหมายก็ต้องยึดตัวหลักกฎหมายเป็นทนายความนะครับต้องยึดตัวหลักบทกฎหมายไม่ใช่พูดเอาแต่นะครับ ความบันเทิงหรือความต้องการเรตติ้งนะครับถ้าไม่มีงานการทำก็ไปเป็นทนายอาสาจะมีประโยชน์ต่อประชาชนดีกว่านะครับวันนี้จึงถือโอกาสมาพูดคุยนะครับเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าการโอนคดีนะครับไม่สามารถโอนกลับคืนได้นะครับเพราะว่าคดีเนี่ยมีการโอนมาแล้วนะครับโดยคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับซึ่งนะครับ โอนคดีมาให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วก็มีการออกหมายเรียกนะครับผู้ถูกกล่าวหาทยอยมานะครับที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตสนะครับตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นมานะครับคดีนี้นะครับ เอาตามพยานหลักฐานที่มีคลิปภาพและเสียงนะครับไม่ใช่ทำโดยนะครับกลั่นแกล้งกันและที่สำคัญคือเรามีพยานที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์มาเป็นพยานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีกรมป่าไม้เป็นผู้เสียหายนะครับทางผมเองก็เป็นพยานแล้วก็ยังมีนะครับอมรินทร์ทีวีนะครับที่เป็นนักข่าวก็มาเป็นพยานและรวมทั้งช่องไทยรัฐนะครับทีวีก็เป็นพยานนะครับที่มีการระบุถึงตัวบุคคลที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีภาพและเสียงนะครับออกมาปรากฏตามนะครับพี่น้องประชาชนที่เห็นทางยูทูบเบอร์นะครับที่มีการถ่ายทอดสดนะครับในการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่านะครับดังนั้นคดีนี้นะครับปตส.ทำตาม กรอบกฎหมายแล้วก็ทำตามหน้าหน้าที่ดังนั้นทนายแก่ชราก็อยู่เฉยๆจะดีกว่านะครับเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของนะครับจักรีในขณะนี้เนี่ยทางพนักงานอัยการได้มีหนังสือถึงผมนะครับว่า คดีของนายจักรีนะครับพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องนะครับแล้วก็ขอให้ผมเนี่ยเรียกค่าสินไหมทดแทนเราก็จะยื่นให้กับทนายความนะครับไปเรียกค่าสินไหมทดแทนในวันที่มีการนัดพร้อมนะครับหรือนัด ตรวจพยานหลักฐานก็จะยื่นหลักฐานในการเรียกค่าสินไหมทดแทนนายจักรีจำนวนเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาทนะครับเพิ่มจาก ห้าแสน เป็นหนึ่งล้านบาทเพื่อไม่ให้บุคคลคนนี้เนี่ยครับไปกระทำผิดต่อบุคคลอื่นแล้วก็อาศัย ความอ้อนนะครับในการขอโทษขอขมาแต่สำหรับผมยืนยันนะครับว่าโหดอำมหิตดังนั้นเนี่ยจึง จะเรียกเงินนะครับค่าสินไหมที่เสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทกับ นายจักรีในวันที่มีการนัดพร้อมนะครับตรวจพยานหลักฐานซึ่งจะมีทนายความของผมเป็นโจทก์ร่วมในการเรียกค่าสินไหมทดแทนดังนั้นจึงแจ้งมาให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกัน นะครับและที่สำคัญนะครับ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ อย่างช้านะครับไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับจะมีคดีของกองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคอีกหนึ่งคดีที่เราได้มีการกล่าวโทษไว้แล้วในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ความผิดตามมาตรา สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นะครับ ทางตามพรบอาหารนะครับ ที่ผมได้แจ้งความไปที่ กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองโรคเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณานะครับ สินค้ายี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่ง จะมีหมายเรียกนะครับ แจ้งไปยังตัวนายชัยพลกับพวกนะครับอีกคดีหนึ่งดังนั้น พี่น้องประชาชนก็รอนะครับว่าทางปคบจะมีหมายเรียกนะครับ บุคคลทั้งสองนะครับที่มีการกล่าวโทษไปแล้วนะครับเมื่อไหร่นะครับแต่ยืนยันว่าทุกอย่างทำไปตามตัวบทกฎหมายแล้วก็ ไม่มีการกลั่นแกล้งกันดังนั้นจึงแจ้งความคืบหน้ามาให้ทราบโดยทั่วกัน นะครับ ในขณะนี้นะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทางชมรมการไม่มี Facebook นะครับอีกต่อไปมีเฉพาะช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ช่องทางเดียวอันนั้นนะครับในขณะนี้เรายังไม่เปิดรับทำคดีให้กับใครนะครับเราจะมาไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับไปเรื่อยๆจนกว่านะครับเราจะสามารถเปิดช่องทางในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนคนยากจนได้นะครับเมื่อไหร่และจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับสวัสดีครับ